ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับสถานะเหล่านี้นะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่นะครับภายในวันที่แปดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละสถานะต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินวันไหนนะครับผมก็ก่อนอื่นเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโพลสำรวจนะครับแบบสอบถามที่ผมได้ได้โพสต์ไปในเมื่อวานนี้นะครับก็ผมถามว่าเช้านี้ท่านได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วหรือยังนะครับณวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเมื่อวานนี้ล่าสุดมีทั้งหมดนะครับห้าร้อยสิบสอง คนมาลงความคิดเห็นนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับคะแนนสูงสุดก็คือคนที่อยู่ในสถานะยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่ในสถานะเดิมนะครับผมทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาลองลงมานะครับก็จะเป็นยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็แต่เปลี่ยนสถานะนะครับก็คือจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าในวันนี้ครับมีท่านไหนที่มีการอัปเดตสถานะบ้างต่อไปก็จะเป็นสถานะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่อันดับที่สามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่ได้รับเงินแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าท่านไหนได้รับเงินแล้วถ้าได้รับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ต่อมาครับได้รับเงิน ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับน่าจะได้สองรอบครับในเดือนนี้นะครับโดนตัดสิทธิ์ก็คือตอนณตอนนี้ถ้าใครที่โดนตัดสิทธิ์นะครับสามารถมายื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับภายในวันที่สิบพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับจากที่ผมได้โพสต์ไปนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับลองไปดูย้อนหลังได้นะครับทุกท่านก็มาแสดงความคิดเห็นมาให้ความคิดเห็นต่างๆนะครับว่าแต่ละคนตอนนี้อยู่สถานะไหนนะครับทั้งหมดหกร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับผมก็พยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็ถ้าท่านไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีข้อความเยอะมากๆนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับว่าคนแรกนะครับเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีการรับเงินยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะเลยนะครับก็แก้ไขตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตอนตอนนี้วันที่หกนะครับผ่านมาเป็นสัปดาห์กว่าต่อมานะครับคนที่สองเขาบอกว่าของผมสีเขียวรอโอนเงินตั้งแต่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้รับต่อมานะครับคนที่สามเขาบอกว่าของกรุงไทยสถานะเปลี่ยนยี่สิบเก้าเมษายนนะครับบอก สี่ห้า เงินเข้านะครับแน่นอนแต่วันนี้วันที่ห้าก็ยังไม่ได้รับเงินแล้วก็เงินยังไม่เข้าธนาคารออมสินนะครับสถานะสีเหลืองเปลี่ยนแปลงการรับเงินยังไม่เปลี่ยนสีเขียวเลยท้อแล้วนะครับสู้ๆนะครับก็ยังไม่ได้เลยอยู่สถานะรับเงินแต่ยังไม่มีการโอนเงินของกสิกรนะฮะแล้วก็ต่อมากรุงไทยค่ะยังไม่ได้รับเลยรอมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็หนูยังอยู่สถานะสีเขียวอยู่เลยธนาคารออมสินไม่เห็นโอนเลยนะครับผมก็รอก่อนเนาะใจเย็นๆครับสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีการรับเงินผมรอมานานแล้วครับทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน่าจะไม่เกินวันที่แปดนี้นะครับกับสถานะสีเขียวน่าจะมีการโอนเงินแล้วก็ต่อมานะครับผมยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับรอตรวจสอบข้อมูลการรับเงินนานแล้วนะครับผมของธกส.
ยังไม่ได้เลยแก้ไขบัญชีตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนะครับผมยังไม่ได้เลยของออมสินนะครับแล้วก็รอสถานะตั้งแต่สถานะการรับการแก้ไขนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ของออมสินนะครับแล้วก็เปลี่ยนสถานะการรับเงินเยียวยานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับก็รอตรวจสอบนะครับของกสิกรไทยนะครับก็นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นต่างๆที่บางส่วนนะครับที่ท่านเข้ามาเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการโอนเงินล่าช้านะครับผมก็น่าจะเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าทั้งหมด แปดแสน นะครับรวมกับวันก่อน สองแสน เป็น หนึ่งล้านนะครับก็น่าจะเกินกำหนดนะครับสำหรับสำหรับท่านที่อยู่ในสถานะสีเขียวน่าจะรออีกครั้งหนึ่งก็น่าจะไม่เกินวันที่ แปด นี้นะครับผมส่วนสถานะสีเหลืองนะครับก็ยังยังรอเจ้าหน้าที่นะครับมีการตรวจสอบว่าบัญชีที่ท่านแก้ไขนะครับ ถูกต้องหรือเปล่าก็รอปรับเปลี่ยนสถานะเป็นสถานะสีเขียวหรือบางท่านนะครับที่อยู่ในสถานะสีเหลืองก็มีคนได้รับเงินเลยก็มีนะครับในวันนี้โอเคนะครับสำหรับสถานะอื่นๆนะครับก็ที่มีข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับสถานะนี้นะครับก็รอรอรับโอนเงินนะครับผมก็คาดว่าสถานะนี้น่าจะไม่เกินวันที่แปดนี้นะครับผมสำหรับนะครับสำหรับสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มตอนนี้ก็ยังมีหลงเหลือเหมือนกันนะครับก็รอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลให้นะครับผมแล้วก็สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับผมน่าจะเร็วที่สุดน่าจะไม่เกินวันที่แปดนี้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับสำหรับสถานะขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็สถานะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านรีบไปถ้าต้องการที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันจากนั้นไปกดที่ปุ่มสีม่วงนะครับทางกระทรวงการคลังก็เขาก็บอกว่าจะมีกำหนดการปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเองนะครับผมแล้วก็สถานะอย่างที่บอกข้างต้นคือสถานะตรงนี้ที่มีคนรอเยอะพอสมควรนะครับก็คือท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดตรงนี้นะครับก็รอน่าจะไม่เกินวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับได้เงินแน่นอนทบยอด หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ส่วนสถานะที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือสถานะสีเหลืองนี้นะครับขอย้ำนะครับก็มีคนไปสอบถามทางธนาคารกรุงไทยนะครับก็สถานะนี้นะครับธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าจะโอนเงินให้ภายในวันที่ สิบห้า นะครับถ้าน่าจะโอนเงินสองรอบนะครับรอบแรกน่าจะไม่เกินวันที่ แปด แล้วก็รอบที่สองน่าจะไม่เกินวันที่ สิบห้า นี้นะครับผมสุดท้ายนะครับก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังก็จะมีการโอนเงินเพิ่มนะครับนะครับผมสำหรับสมาชิกกอชนะครับผู้ประกอบการอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษาพาร์ทไทม์ตรงนี้นะครับเร็วๆนี้น่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับกลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็เกษตรกรนี้นะครับก็ มีการเปิดนะครับ น่าจะมีการโอนเงินเยียวยาให้นะครับ ภายในวันที่ สิบห้า นี้นะครับผม โอเค ถ้าท่านไหนเป็นเกษตรกรหรือว่าคนรู้จักพ่อแม่พี่น้องก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ น่าจะไม่เกินวันที่ สิบห้า ทุกท่านที่เป็นเกษตรกรได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำเกี่ยวกับเกษตรกรไปก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ในสถานะต่างๆที่กำลังรอการอัปเดตและก็รอการโอนเงินนะครับผม ผมคิดว่าสถานะที่ยังไม่เป็นสีเขียวก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนสถานะภายในวันที่ แปด นี้นะครับ อย่างช้าสุดน่าจะไม่เกินวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนสถานะสีเขียวนะครับที่บอกว่าจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะรีบการจะรีบมีการโอนเงินให้นี่น่าจะไม่เกินวันที่ แปด นี้นะครับ ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ทบยอด สอง เดือนแน่นอนครับผม สุดท้ายก็ฝากให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ